หลังจากคุณหนูนากัญจนาศิลปอาชา เดินทางมาหาเด็กหญิงมีนานักเรียนเตรียมอนุบาล พร้อมกับลูกพลับของโปรด ก่อนจะพูดคุยถึงรายละเอียดเรื่องการเข้าโรงเรียนและการฝึกต่างๆ ไม่เพียงแค่มาหามีนาเท่านั้น คุณหนูนายังแวะไปเยี่ยมมุธุ ขุนเดชและน้องกันยาอีกด้วย เรียกว่าได้มอบกำลังใจให้ทุกคนอย่างทั่วถึง อบอุ่นทั้งผู้ใหญ่และเด็กๆที่ได้รับการดูแล เราไปชมคลิปกันเลยค่ะ
ยืนใกล้ๆคือนอนอยู่ นานๆจะเห็นน้องนอนอ่ะพูดได้นะ นี่เรามาแอบดูน้องคุณเดชนะคะ นานๆจะเห็นน้องนอนนี่น้องล้มตัวลงนอนอยู่นะคะ นอนพักผ่อนอยู่เห็นไกลๆนะคะนั่นน่ะ น้องก็ดีขึ้นเรื่อยๆนะคะ นี่เป็นครั้งแรกที่ได้มาเห็นน้องนอนอืม โอเคนะ ขาน้องดีขึ้นไปเรื่อยๆนะคะที่เขา สวัสดี สวัสดีค่ะพี่ฐานคะสวัสดีลูก สวัสดีพี่ฐานคะสวัสดีค่ะสวัสดีลูกโอ้ตกใจ โอเคค่ะสวัสดีลูกสวัสดีนะคะสวัสดีลูก ฐานทัพว่างง่ายไหมคะว่างง่ายเนาะ โอเค อาบน้ำทุกวัน จ้ะขอบคุณนะจ๊ะ โอเคลูก อ๋อปกติจะอยู่กับใครฐาน
ย้ายมาอยู่กับย้ายมาอยู่กับทองแท่ง
อ๋ออยู่กับทองแท่งเหรอ
ไปดู
อ๋อตอนนี้ย้ายมาอยู่กับทองแท่ง พ่อของแทนทอง โอเคอยู่ดีมีสุขนะลูก พี่ฐาน สวัสดีค่ะสวัสดีจ้า โอเค ตาข้างเนี้ยใสเลยอะแบบ มองน่าจะมองไม่เห็นเลยนะ
ทางนู้น เคยเห็น
ยังเห็นอยู่
อยู่ฝั่งนู้น
แต่ข้างโน้นน่ะไม่เห็นเลย แต่ก็เห็นไม่เต็มที่นะ ไม่เป็นไร กินได้ดีเนาะ พุงกลางเลยอ่ะสถานอ่ะ โอเคจ้าขอบคุณพ่อควานนะจ้าจ้าสวัสดีค่ะ อ่าทูลูกอ้าว คือ พ่อพ่อเขาไอเนี้ยมันไม่เหมาะกับตัวเขาเลยนะมันเล็กมากเลยอะค่ะ เหมือนป๊อกกี้อันจิ๋วใช่ไหมทูลูก อะเพราะเราให้กินอันกระจุดหนึ่ง ตอนนี้น้ำหนักอยู่ในเกณฑ์มาตรฐานไหม
อ่า
สี่ตันหนึ่ง
สี่ตันหนึ่งโอเคใช่ไหมคะ
ประมาณนี้ครับหมอบอก
เคยสูงสุดเท่าไหร่อ่ะ
อ่าที่สองที่สาม
สี่สองสี่สาม อ๋อหมอให้อยู่ประมาณสี่หนึ่งสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ แหมงาก็ขาวจ้วก งวงก็เป็นสีชมพูเลยนะ ทูว่าไงลูกเฮ้ยเต็มปากไอ้ลูกอ่ะ เฮ้ยเต็มปากหนูเลยลูกนะทูลูก เต็มปากลูกเลย น้องไม่ชอบกินก้านใช่ไหมคะ
กินให้กิน
กินเหรอเห็นเป็นประเด็นเป็นเรื่องว่าก้าน
เที่ยวเล่นไปสิ
อ๋อแซวกันเล่นเฉยๆจะเอาอีกเหรอลูกทูเอาอีกเหรอคะ ทูเอาอีกนะอ่ะนะลูก ปกติพ่อเราให้ทีนะก็จุ๊บแล้วตอนนี้ก็พาเดินอยู่ทุกวัน
แล้วก็เดี๋ยวสิบโมง
อ๋อเดี๋ยวสิบโมงเราไปเดินเอ๊ะ
วันนี้มีนวด
อ๋อวันนี้มีนวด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 ทำไงคะ
อ่า ที่ไฟฟ้า
อ๋อไอไอใช้เครื่องมากระตุ้นใช่ไหมคะ ขาดีขึ้นไหมอ่ะ ไม่ไม่ใช่ขาพ่อปิวนะไม่ใช่ขาขาน้อง
ก็น้ำหนักประมาณนี้แล้วก็เดินดี
เดินดีขึ้นงอเงออะไรดีโอเคเนาะไอฝีตรงนี้หายเรียบสนิทเลยเนาะ
ยังฝั่งขวา
อ๋อทางขวา ยังมีหน่อยหน่อยอยู่
ครับครับ
อันไงทูลูก หนูในปากหนูยังอยู่เลยลูกเออกินไปนะอืม ว่าไงลูกอืม ทูว่าไงเอาอีกแล้วลูกเหรอ อ่า จะตกมันอีกทีก็รอลงช้างเสร็จก่อนนะลูกนะตอนจะเสร็จแล้วนะปีนี้ก็เสร็จนะลูกนะลงช้างเสร็จแล้วหนูไปใช้นะลูก อืม โอเคค่ะเดี๋ยวคุณนาไปทาเล็บเล็บสวยงามดีใช่ไหมคะ
ครับตัดไป
อ๋อเพิ่งตัดไป ตัดเล็บทีใช้เวลานานไหม
นับเป็นชั่วโมงชั่วโมง
เป็นชั่วโมงทั้งทุกเล็บทั้งสี่ขาเลยค่ะ
ครับผม
แล้วพ่อปือไอ้พ่อพ่อควานตัดกันเองหรือว่าคุณหมอต้องคุณหมอสั่งคุณหมอมาตัด
คุณหมอ
โอเคทุ เดี๋ยวทุลงไปเดินออกกำลังนะครับเออ น้ำหนักอยู่ในหุ่นชายงามโอเคขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ
นี้
บ๊ายบายนะทุนะลูก อืมอยู่บ้านเราสองปีแล้วนะอืม ว่าไงลูกว่ายังไง ว่ายังไงลูกอืม รู้เรื่องหมดทุกอย่างเลยแล้วพูดจารู้เรื่อง น่าจะลืมภาษาสิงหลแล้วเนาะ ค่ะก็เหมือนทุกครั้งที่มาคชบาลนะคะก็จะต้องมีเวลามาเยี่ยมน้องกัญญาสม่ำเสมอแม้ว่าร่างน้องสลายไปกับดินแล้วนะคะแต่อันนี้ก็เป็นเหมือนกับเป็นที่ระลึกถึงน้องนะคะเพราะว่ายังไงน้องก็อยู่ในความทรงจำไม่ไม่มีวันคลายไปเลยแล้วน้องก็เป็นอย่างที่ทุกคนทราบเป็นจุดเริ่มต้นของอะไรที่ดีๆหลายอย่างนะคะอ่า อย่างน้อยก็เป็นจุดเริ่มต้นของการ ก่อตั้งกองทุนกัญญาลำลึกที่แม่ๆช่วยกันบริจาคเงินเข้ามานะคะแล้วก็เราก็ได้ใช้เงินจากกองทุนนี้ในการช่วยรักษาชีวิตลูกช้างบ้างรักษาในตาช้างบ้างด้วยการซื้อสเต็มเซลล์นะคะแล้วก็ เงินของกองทุนนี้เนี่ยก็จะทำให้คุณหมอเนี่ยมีปัจจัยในการศึกษาวิธีที่จะรับมือกับโรค อี อี เอช วี ซึ่งเป็นสาเหตุที่พรากน้องไปนะคะ แล้วก็อย่างที่เคยพูดเสมอนะคะว่าความตั้งใจของตัวเองก็คือ ตอนนี้โรงพยาบาลช้างนะคะเราได้ผู้รับเหมาแล้วที่มอเชียงใหม่นะคะแล้วก็คงจะมีการวางศิลาฤกษ์ในน่าจะประมาณเดือนกันยานะคะ ก็ตรงกับชื่อน้องกันยาพอดีเลยนะคะแล้วก็อย่างที่บอกอะค่ะว่า ก็คิดเอาเองอะนะคะในในความเป็นปุถุชนคนหนึ่งก็หวังว่าน้องเนี่ยผ่านภพนี้ไปแล้วเนี่ยน้องก็ได้เคลื่อนภพไปเกิดเป็นคนนะคะแล้วก็วันหนึ่งก็จะได้มาเป็น หมอช้างนะคะที่มอเชียงใหม่ที่โรงพยาบาลแห่งนี้ อันนี้เป็นบ้านของน้อง มุนบีมนะคะซึ่งน้องก็จากไปด้วยไวรัสตัวร้ายเช่นเดียวกันนะคะเห็น บอกว่าน้องจากไปเร็วมากคือภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงซึ่งก็เป็นที่เสียใจของพี่ๆที่นี่ที่ใกล้ชิดกับน้องมาตลอดน้องจากไปตั้งแต่ต้นปี สองห้าหกห้า นะคะ ค่ะตอนนี้น้องก็คงไปเกิดภพภูมิใหม่แล้วจากไปในวัยสามปีเก้าเดือนค่ะ มูนบีมนี่ก็เป็นเคสที่ เข้าใจว่าเป็นที่รักของคนในศูนย์มากนะคะค่ะวันนี้ก็ได้มาเยี่ยมน้อง ไปเกิดใหม่ดีๆแล้วนะลูกนะ แม่ๆเขาก็มาทำบ้านให้สวยงามเหมือนกันยาเลยต้องขอบคุณแม่ๆนะคะที่ทำบ้านน้องกัญญาน้องมูนบีมน้องวาสนาให้ดีทุกบ้านเลยค่ะขอบคุณค่ะ